สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผม โอเคครับมาดูตัวละครที่จะเข้าเกมมาแน่ๆกันดีกว่านะผมคือข้อมูลหลุดตัวละครเหล่านี้เนี่ยเป็นข้อมูลหลุดจาก Discord ที่ผมที่เชื่อถือได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่เชื่อข้อมูลพวกนี้จริงเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อความสนุกได้เลยนะผมก็มาเชียร์กันขำๆนะผมว่าตัวไหนจะมาบ้างนะฮะโอเคครับผมสำหรับคนที่ติดตามผมอยู่แล้วเนี่ยน่าจะจำได้กันบ้างนะผมว่าเอ่อมีตัวอะไรบ้างที่มีข้อมูลหลุดออกมานะไอคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทวนความจำของทุกๆคนนะผมว่าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันเหลือตัวอะไรบ้างนะผมที่จะมาในอนาคตนะผมโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยมาเริ่มกันเลยนะฮะมาดูที่คู่แรกนะผมที่มีข้อมูลหลุดออกมานะผมนั่นคือจับล่ากับฟุกุโร่นั่นเองนะฮะไอสองตัวนี้เนี่ยโมเดลเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผม จับบ้ากับฟุกุโร่เนี่ยผมเชียร์ให้มันเป็น step ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้พวก ซี พี ไนน์ รับรุจิหรือว่าคาคุเนี่ยตอนนั้นก็มาเป็น step ใช่ไหมฮะถ้าไอ้สองตัวนี้เนี่ยมาเป็น step เนี่ยมันก็แบบค่อนข้างจะโอเคเลยนะผมผมก็เลยเชียร์ให้สองตัวนี้เนี่ยมาเป็น step นั่นเองนะผมแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยคือไอ้สองตัวนี้เนี่ยโมเดลมันเสร็จเรียบร้อยเลยผมดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมาเร็วๆนี้ด้วยซ้ำนะก็ต้องรอติดตามนะผมคู่ต่อไปนะผมเป็นอีเดโอกับเลโอนะฮะไอ้สองตัวนี้ผมผมเชียร์ให้เป็น step แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมมันไม่ควรมาเป็น legend อย่างยิ่งนะฮะไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันควรมาเป็น step เนี่ยถูกแล้วนะผมก็โมเดลไอ้สองตัวนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมาก่อนพวกจับบ้ากับฟุกุโดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมไอ้คู่นี้นะฮะแต่ว่านั่นแหละฮะอย่างที่ผมบอกไปคือมันไม่ควรมาเป็น legend อย่างยิ่งเลยนะผมแล้วก็สิ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจของไอ้คู่นี้ก็คือเลโอนะฮะเลโอเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้กันคือตัวมันเล็กมากๆเลยนะผมอยากรู้ว่าทางตัวเกมทำโมเดลเลโอออกมาเนี่ยมันจะตัวเล็กขนาดไหนนะผมก็ต้องรอติดตามนะผมมาดูสองพี่น้องเจอมากันบ้างนะผมไอ้สองตัวนี้ก็มีข้อมูลหลุดมานานแล้วนะก็เป็นอิชิจิแล้วก็นิจิที่ผมถ้าออกเสียงผิดเนี่ยต้องขออภัยนะผมอ่าโมเดลไอ้สองตัวนี้เหมือนจะยังไม่เสร็จหรือเปล่านะผมอ่าผมทำนายไว้ว่ามันน่าจะมาเป็นตัว legend ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าเลจูหรือว่าไอ้พวกพ่อมันเนี่ยมันก็มาเป็น legend ทั้งนั้นเลยนะผมถ้าไอ้สองตัวนี้มาเป็น step เนี่ยมันก็แบบเออน่าสงสารเกินไปนะผมแล้วค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องด้วยนะก็มาเป็น legend เนี่ยคือเหมาะสมแล้วนั่นเองนะผมมาดูตัวต่อไปนะผมตัวนี้คือ <laughs> ไอ้พวกนี้เป็นตัวที่หามากเลยคือข้อมูลหลุดมันหลุดมานานมากนะแต่คือเป็นเหมือนแบบไม่มีโอกาสเข้าเกมมาสักทีนะนั่นคือลูฟี่แอฟโรกับฟ็อกซี่นั่นเองนะผมคือสองตัวนี้คือยังไงมันก็มาด้วยกันอยู่แล้ว <laughs> ยังไงมันก็ต้องมาด้วยกันนะแต่คือที่ผมไม่ทราบเลยเนี่ยคือแบบเดาไม่ถูกจริงๆคือมันจะมาเป็นตัว legend หรือจะมาเป็นตัว step นะผม เอ่อผมก็เลยแบบใส่เครื่องหมายแบบคำถามไปนะผมคือคิดไม่ออกจริงนะฮะถ้าใครพอจะแบบเอ่อคิดออกเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาดูนะผมว่ามันควรมาเป็นตัวแบบไหนนะผม Legend ไหมหรือว่าจะเป็น step หรือว่าจะมาเป็นตัวโคล่านะฮะ ก็คิดซะว่ามันเป็นตัว step แล้วกันนะผมก็น่าจะเป็นตัว step ที่ค่อนข้างจะฮาเอาเรื่องเลยนะผมไม่รู้ skill เนี่ยจะออกมาแบบเป็นรูปแบบไหนนะผมโดยเฉพาะฟ็อกซี่นะฮะผลปีศาจของมันเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะผมอยากรู้ว่าทางตัวเกมเนี่ยจะรังสรรค์พลังของมันเนี่ยออกมาใน gameplay ยังไงนะผมก็ต้องรอติดตามนะฮะ คู่ต่อไปนะผมอันนี้คือแบบอ่าหลายคนเนี่ยจะแบบเห็นต่างจากผมนะฮะผมว่าโคบี้กับไอจินเบเนี่ยมันน่าจะมาเป็นตัว Legend ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมโดยเฉพาะโคบี้เนี่ยที่อ่าไม่ค่อยมีทหารเรือเข้าเกมเนี่ยมานานมากแล้วนะผมและโคบี้ร่างที่จะมาเนี่ยเป็นร่าง time skip แน่นอนอยู่แล้วนะความเก่งความเท่เนี่ยแน่นอนว่าทวีคูณแน่นอนนะผมการมาของทหารเรือครั้งนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยน meta ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมก็เลยมีโอกาสสูงมากๆเลยที่โคบี้น่าจะมาเป็นตัว Legend นะ ส่วนจินเบเนี่ยโอ้โหแต่ละร่างเนี่ยคือแบบ <laughs> เออไม่ค่อยเก่งเลยนะผม การที่มีร่างใหม่มาทั้งทีเนี่ยผมเลยเชียร์ให้มันเป็นตัว Legend ที่ค่อนข้างจะเก่งไปเลยนะผมแล้วก็อาจจะมีเอฟเฟกต์พิเศษเกี่ยวกับพวกผู้ใช้พลังผลปีศาจแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมก็ต้องรอติดตามนะสองตัวถัดไปนะผมอันนี้ก็คือแบบงงเหมือนกันว่ามันจะมาเป็นตัว step หรือว่ามันเป็นตัว Legend นะผมนั่นก็คือหน้ากากชอปเปอร์แล้วก็วีวีร่างใหม่นั่นเองนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางตัวเกมเนี่ยจะเอาสองตัวนี้เข้ามาในรูปแบบไหนนะผมหน้ากากชอปเปอร์เนี่ยดีไม่ดีอาจจะมาเป็นตัวโคล่าก็ได้เหมือนกันนะฮะส่วนวีวีร่างใหม่เนี่ยก็อาจจะมาเป็นตัว Legend ไปเลยนะผมหรือไม่ก็ตัว step นะผมก็ต้องรอติดตามนะตัวต่อไปนะผมมีข้อมูลหลุดมานานมากแล้วนะผม สามจุดห้า ปีเนี่ยก็นึกว่าเขาจะมานะผมแต่สุดท้ายเขาก็ไม่มานะยังก่อนนะก็อาจจะมาตอนสี่ปีหรือไม่ก็ สี่จุดห้า ปีไปเลยนะผมหนวดดำร่างสองผลของเรานั่นเองนะผม ก็ตัวนี้เนี่ยคือยังไงก็ต้องมาเป็น อี เอ็กซ์ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะหรือไม่ก็อาจจะแบบอยู่ในระดับเหนือกว่า อี เอ็กซ์ ไหมก็ต้องรอติดตามนะผมก็ที่ผมคิดไว้เนี่ยน่าจะสัก สี่จุดห้า ปีไม่ก็สี่ปีนี่แหละแต่สี่ปีนี้เนี่ยอาจจะเป็นไคโดล่าไฮบริดก่อนหรือเปล่านะฮะดีไม่ดีหนวดดำก็อาจจะแบบ สี่จุดห้า ปีมันก็ลงตัวอยู่นะผมก็ต้องรอติดตามนะผม โอเคครับก็ประมาณนี้ผมสำหรับตัวละครทุกตัวที่มีข้อมูลหลุดออกมานะฮะก็เร็วๆนี้ที่อาจจะเข้ามาจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกจับบ้าฟุกุโร่นะผมแล้วก็พวกเลโออีเดโออะไรพวกนี้นะเพราะโมเดลมันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมก็ต้องรอติดตามนะผมว่าจะมีตัวไหนในโมเดลเสร็จเพิ่มไหมนะผมถ้าโมเดลตัวไหนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะเอามาบอกนะผม ก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลหลุดอะไรพวกนี้นะผมสามารถเข้า Discord ของผมได้เลยนะผมเป็น Discord เกม One Piece Bounty Rush ของคนไทยนะฮะมีสมาชิกประมาณ หนึ่งพั พันห้าร้อย คนแล้วนะครับผมก็ดิสนี้เนี่ยก็จะมีพวกข้อมูลหลุดการอัปเดตต่างๆนะผมข้อมูลหลุดตัวละครนู่นนี่นั่นนะผมอัปเดตเรื่อยๆเลยนะฮะแล้วก็มีดิสพูดคุยถามตอบอะไรพวกนี้ด้วยนะผมก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าร่วมได้เลยนะผมโอเคครับวันนี้ผมมีเท่านี้ผมใครมีความเห็นไงสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ